ตอนนี้ก็มาวัดอันนี้อีกเด้อพี่น้องเด้อมหาปูศิลาอีกเด้อมาเด้อาเดาตปูซิลเด้อมาเดาเ้อมกันเด้อมเที่ยวนี่อีกวัดนี้เดมาเที่ยวเดีมาเห็นอีกเด้อเป็นบุญตาบุญลาสายยามเด้อแม่มอนมาพบมาพ่อคนขึ้นบ่มีเงินน้อยเด้อเฮ้ย มืดเลยไปมีแต่แบ่งพันมดเงินน้อยแหละนี่บรรยากาศรถแต่ว่าม่ีมองจอดอาจารย์พันจอดอยู่นอกขึ้นรถแก้มทางบรรยากาศแหลกสิอาจารย์เพันหาบอลจอดรถ เอบุญเลยเี๋ยมาพบมาพฝอมากะมาไหวลงปูศิลาปลาดทะเลขึ้นไปเทิงคอโอ้จัแกะขันเนาะขึ้นไปอย่ก็ไรบรรยากาศแรกเพล่แรกแรกบอลเพื่นคล้ายดอกไม้เฮ้ย ยกะสดใสอากมาขอพรนําเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมาขอพรนําเพิ่นเป็นทุกอย่างเนาะสามดอกไมสมขอพร ัััเอาดอกไว้ยอเผืไปเท่านั้นตัวฟ้าลีไห้แขกไม่ลำาผืไปเล้ น้อยๆนะเก็เก่งแท้ได้นะขึ้นได้น้อยๆนะแค่นะนี่ค่ะมาขึ้นนกที่บ่อข้อโซ่เลยเด้อพี่น้องเด้อบ้างเมื่อเราเด้อเมาเด้องางงางชุบเมื่อแล้วขึ้นเมื่อแล้วขับบ้านแล้วเลยม้วนม้วนไปเที่ยวไปเที่ยวก็เลยมาคำเนาะน้อยไปเที่ยวมาคำคำค่ำมาเนี่ยคำเมื่อคำ บันหาบัรชิลตูไซแล็ตเมื่อบ,บ้านแบบน,นี้มดโดยสารมดพี่น้องเลยเมื่อนี่ยันบุมีดโดยสารเมื่อไรเาจะเห็นในได้แล้วคุณ <c oughs> ปรานในคุกับบุไลเป็นไดพี่นอ้องคุกับบไนะุไลเป็นไดนะไปี่ กับบานเดอบับาี้เดอรลับบ้านเลเดอร์ซีมงเข่งจากโบโคโซไโบบกงบี้อง้อต์เต๋ไปแจ้งฉนี่ก็สือดุนเติอไปได้แฉงไหมโอกโบโคโซดอพี่น้อง ไปแล้วบ้านติดเส้นทางกลับบ้านจังหวัดมุกดาหารสวัสดีค่ะคเอเสืองามบ้าเสือกรนาวแต่จะสือหนุ่มย เดิเส้นทางกับบ้านเด้อไปเด้อก็หานสันนิเกตใกล้ๆบบไก่เด้อพี่น้องเด้อไปสิบยาเมยหมอนกับมายามลดยินดีต้นรับมียังกับกินนะสู่กันกินอาหารเล่าเล้าเด้อลูกน ทางหลังนะคนน้อยเดียวนะคนโบรา้สบายนาง <c oughs> ทางเข่าดานมุกเลยเดิอพีงนรออเดิมครงกลางี้กับี เป็นได้ไหรเปลี่ยนเส้นทางให้เบิ่งไปด่านทางไปด่านนี่จะหลุดพ่วงนะด่านหลุดพ่วงร้ายขนาดแลลวหลุดพ่วงข่ามเล่าไปเวียดไปเวียงไปข้ามวันหลุดพ่วงนะี่ อ๋อค่ะไปน้ำโขงเลยพี่นอ้องเลยไปสวรรคนาเขตบบบน,นี้สวรรน,นาเคตบไก่จังากดารไปไปน้ำขโขงกับบไก่ไ,ไก่ อันนี้ยาเมือแรมาก็เขาวสานังกินอยู่นี่แหละเต่งมากอยู่เรื่อยได้อยู่นี่นะเตงมานังกินอยู่เรื่อยอยู่นี่นะกินด้านมุระมูกกระพแถวนี่นะาเอแรงคนาวสมานังเรียเต้นอยู่นี่นะ Yeah. yeah. ในเด้อสวนนาขิดแล้วงอกพืชทานไทยาวสะบัดสบายไปแบบสบายพนองเอสองห้องเอสองคนสองชาย ช่องสายเดินเที่ยวชองสายไปทำบุญจะเป็นสว่างไปทำบุญร่วมกันสบายไปแล้วก็มีแหงใจไปทำบุญแล้วก็ได้นี่ก็เขาสวรรค์นาเคทองสวรรค์นาเกตเด้อพี่น้องจํบบัดแล้วก็เอกเพื่อนอะไรนี้ เปลงคิวหลดเมย์วามาสบีโดยสารกับบรูโบโไปลงอยู่คิวคนเดียยังเถอมันมีหลเเมืออ่ะไปลองเบิง่งขามืองคิดเขาคิวมาอดเขาคิวหลดเมย์สวรรคเขตเส้นทางเส้นทางนี่เส้นทางเขา้า ด่านแล้วเด้อพี่น้องเด้อี่ออกไปเขาไปในเมืองมันได้หนิไปคิวรถเมย์คิวใหญ่ทางเทือมีรถโดยสารทางนั้นไป้องเบิองคันวิมงรถแท้กันกินเขารียังหัวจักเลยไม่ม้อนก็ไม่แขกคนนี้ไม่ม,อม้มน <laughs> มมอนกับไม่แขกกันกินเขารียังหัวจักเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยเลยเด้อสองเสี่ยวเนี่ยสงสัยยันกินขา้าวรีงเ,เด้อหมดเลยชิบนอนนอ,นอนนอนใส่เด้หมดเลยนอนในหลังเลย <c oughs> นอนใน,นไซน้องหมดเลยเนาะสองสาวเนี่ยโอ้ยสองสาวเนี่ยไปนอนอยู่ไเนาะนี่ฮะผู้บ่าวใไซน้อมาเสาห้องให้นอนหมเดเลยไหมว่าไฟเออ <c oughs> อาผู้บ่าวสาวห่อไนอนแน่สองสาวหมูแดงนี่สงสัยอยู่เด้อพี่น้องเลยไปทำบุญมาไปบอกไปทุกที่ไม่เขาบอกตลกไปเวลาแล้วเฮ้ยพี่บ้าบอกไปสิเป็นบ้าสั่งว่าเห็นเอ้ยแนวใดก็ต้องเมื่อ้ได้สิเป็นนอนเนี่ยังมานอนอยู่เพื่อนหมดเลยเนาะนอนนี่ก็ได้ คนไปทำบุญทั้งทีมันก็ต้องมีแหละเพิ่งตองซอยเรือต้องมีรถเมื่อโมนี่ืมเรือแะไรสมุนีรถเมื่อนะอยากขิดเส้สิได้นอนพิวรถนะมานอนเพลินแล้วไปสาล่าข้าวกับว่าไปรักอะไรไปเที่ยวพระอาจารย์เป็นพ้าไปเที่ยวไปเที่ยวไปเยนเรียบรยไปเที่ยวัดบ้าแวนญาปูนศิราอีกบาทนีนพอบรรทัน มันตจงคำมันนะก็มันหาเขาเลยขำบริเมาล์อาจารย์พาไปบบเห็นจระเถือกเลยเพิ่นพาไปน้องไปน้ำผาอาจารย์เพิ่นพาไปเดียวกับเมร์พิ่นพาไปอาจังเกตพาไปไปจังเกตสดากับเมร์พิ่นน้องสาวเพิ่นบอกคนหนึ่งนะน้องลือกรูปแล้วบ่อน้องน้องสาวน้องสาวแล้วบ่อนะเอออันนั้นคือเออลูกไม้ล้ำนาะยนะคะลูกไม้ล้ำ่นเองบึงคนคือบ่อยากับอันนั้นไปไหนเนาะ คนบ่อยากเต็มไปเลยนะเอออันนัก็เลนอันลูกอันเม่เข้าไปใสเมยเล็กหน่อยนะอันลู้เท่านน้ำตัดป้าให้ลูกไปพี่น้อง้าเบิ่งบัดฮอดคิวมันซิมีรถไปสานมูนิโบมีมอสกิน้ารลิงมีรถเมื่อได้ได้พี่น้องบัาีิหันไ้กิน้ารลิงได้ไม่มอสก็ได้เออบรนนอนบานผักเลยได้อผู้ว่าแท็กซี่เออ บ้านแท็กซี่็เ้าน้ำบัดนไห้มืกี้เนี่ยโอ้ยแทกซีเห็นแนวใดยังวะพอขึ้นขึ้นขึ้นดม้นขึ้นข้นขึ้เขื้อขึ้นขนเึ้นขึ้นนเึ้นขึนเึ้นเึ้นขึเมือ้พนสนรรค์เมืองพ้น้นขึ้ขึ้น้นขึ้นขึ้ขานขึ้งขึนขึ้นขึ้นขึ้นขึก่้น้น่ข้้นข้นขาขขนพี่น้อง <c oughs> อา้าวเมมอนก็นดีใจแต่บันี้ไดเมื่อนอนเฮือนตัวเองเลยพี่น้องเอ้ยเด้อคลิปนี้ก็ล่าพี่ล่าน้องประก,กันเดอฝากกูไลก์กดแชร์ับตะไคร่สง่งเมมอนพากินพาเทียวด้วยจ้าโอเคบาย